อีกหลายเดือนมา หมดโอกาสแล้วนะเออ
เหี้ยนะโถตั้งนานไม่
เอ้าเป็นอะไรมา เป็นอะไร
เป็นหลายอย่างตามัว
หลายอย่าง เอาหันไปทางนู้น
แล้วก็ปวด
หันไปทางนู้นหันไปมอง
หลังปวดเข่า
เออ
แล้วก็
เอา ก่อนทำพิธีนั่นก่อนทำพิธีเอาขออนุญาตลงไปเวียทานทุกท่านนะเอาหลับตา
กระเป๋าสีดำถือไว้ วานวานเขาหยิบให้ดี
แล้วก็จี้ที่ตา
กระเป๋าสีดำ
อธิษฐานเอา
ไปปะ
สักทีเป็นไง สถานลงกันเลยไหม นายจะร่ำรวยมีชื่อเสียงทุกคนนะนะ ยืนไปนะ หัวไปโดนนะที่สักไว้นะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์ถึงร้อย
เจ็ดสิบค่ะ
ทำอีกทีหนึ่งมีโอกาสแล้วทำเลย งั้นเดี๋ยวคิวเต็มอีกหลายเดือนมาใหม่นะ เราช่วยฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้วแต่ว่า ตามคิวอ่ะเข้าใจไหมพี่ เดี๋ยวมีโอกาสก็อธิษฐานซะเลย
อยู่บ้าน
นะ เอา เอามือออกดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบอะฮะ
เออแปดสิบก็ดีแล้วจะให้ทำตรงไหนอีกพี่
แบบ คอนี่หันไม่ได้เลยค่ะ
เอา
คอ
ก้มก้ม ทำสักสามร้อยนะ
เทียนอ่ะ
ซื้อนั่นน่ะเขียนไปเลยก็ได้ หลอดไฟเอ้ยอะไรนะ
ไฟฉายกับเทียน
ไฟฉายกับเทียนน่ะเออ ซื้อให้ซื้อให้พระสงฆ์ในวัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เอออุทิศให้กับ บอกว่าขอแก้บน มดงูอสุรกายผีเตโหงเจ้ากรรมทั้งหมด
เนี่ยค่ะเป็นตรงนี้
เออ อ้าว มันไปทั้งตัวนี่แหละ
แล้วก็ตรงนี้ปวดมากเลยค่ะ
เอ้ามดกับปวกด้วยเดิน
ค่ะเจ็ดเจ็ดแปดสิบ
แต่ก่อนนะ
โชคดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เป็นไง
ปวดที่หัวเข่า
ตัวอื่นโล่งยังจุดอื่น
โล่งแล้วค่ะ
เออ แล้วปวดจุดไหน
หัวเข่า
เอาสามารถลุกขึ้นไม่ต้องนั่ง มา เดิน
นั่งเลย ไม่เดินไปนู่นต่อ
นั่งข้างในเลยค่ะ
เป็นไง อ๋อ
นะ ไม่เดินต่อเลย
ลงจากหลังเนี่ย
ไม่เอา
เอาก็ลงมาดีแล้ว
เอาเดี๋ยวดิ
ทำไมไปอยู่ข้างบนมันไม่ดี
ก็รอคิว
เออ
เป็นโค้งไป
โทษนะครับ
ไม่เป็นไร ค่อยๆทำ เดินไป เดินไป
เขาจะเดินเข้าห้องนี้ไปยืนขวางนั่งขวางเขาไง
เอา
มาลุกมา
เป็นยังไง
มาดิ
ร้อนจากปากกินขมิ้นชันกับ
เอา
อ่ากับ แตงแตงกวา หันหันไป หันหลังไป เอ้า อย่างนั้นไปกินเอาเองขมิ้นชันกับแตงกวารู้เปล่า ตอนเนี้ยศูนย์ถึงร้อยเราโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
แปดสิบไปทำบุญต่อเนาะ
ค่ะ
ทำเท่าไหร่สิ
สามร้อย
เอาไปรับเลยเนาะ จดไว้ยัง
เออ
จดดี
เอา
เออด้วย
พี่หนีดิ เ
ทำไมลุกไม่ขึ้น
มันเติมปวดขา
ด้วย
ค่อยๆค่อยๆขยับได้
ได้
ขยับ
จับไว้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยไป
เอมมี่หวัดดี
นี่ นะ ไป
ขาเดินไปสิ
เอา
ขยับไปเนี่ย
ไปครับพ่อนะ
อันไหนของพี่คะ ค่ะอ๋อนี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
คุณแม่รีบไปทำนะคะภายในสามวันจะหายไป ขอบคุณค่ะ อ่ะเดินเลยลุง ไอไอตัวไอตัวเล็กไปไหนไม่รู้ให้เข้ามาเลย
ของเนาะ มานะ
ไปได้ไปได้
ทำสักสองร้อยนะเนี่ย ซื้อไฟหลอดไฟเทียนเทินได้หมดเนาะ
ได้ไหมเอายังไม่เข้าเนาะ
ยังเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่ะ
คุณป้าข้างหลังเลยค่ะ
เออ
ใครใคร
ไปรับที่สินแสนู่น
เนี้ยพยุงให้หน่อยค่ะ
เออรับที่สินแส
มากแล้ว
มดปลวกพญานาคเจ้ากรรม
เลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆเดิน
นั่นน่ะเดินยังไงเดินกลับมาลงยัง เบาไหม หลังหน่อยสัมภาษณ์หน่อยศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เจ็ดสิบ
เออเอาไปรับใบไปทำบุญนะที่วัดนะดี